많이 기다렸지 I'm so sorry. 나 이제 결심했지 Are you ready? 꽤나 길었지 나의 방황이. 걱정하지 마 다신 가지 않을 테니.
부를 때마다 난 없었지 silence. 걱정 마 도착했으니 shall we dance.
주변에 들자 이제 내 손 잡아. 오늘부터 내가 너 절대로 놓지 않아.
시작됐어 둘만의 romance. 넌 준비됐어 난 준비됐어. 두려움은 없어.
<coughs> ลูกรู้ไหมเวลาดูคนนะเขาดูกันที่ไหน
ดูที่ไหนเหรอคะ
ดูที่เข่า คนคนนี้ อาจดูไม่ดีในสายตาคนทั่วไป ไม่หล่อ ไม่เด่น ไม่เป็นที่สนใจ แต่เมื่อเขาคุกเข่าลงอธิษฐาน ชีวิตเขาเปลี่ยน
ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเปลี่ยนแปลงหัวใจของข้าพระองค์ให้เป็นอย่างพระเยซู เป็นหัวใจรักหัวใจแบ่งปัน ขอพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์รักได้อย่างที่พระองค์ทรงรัก เพื่อที่ข้าพระองค์จะเป็นแสงของพระองค์ในการส่องออกไปสู่คนมากมาย ขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
ขอโทษนะครับ ห้องประชุมไปทางไหนครับ ขอโทษนะฮะ ดูอะไรอยู่เหรอครับ
ดูที่เขาค่ะ